มัดรวม9ที่พักเขาค้อวิวสวย บรรยากาศดี ฟินกับธรรมชาติที่สวยงาม พักผ่อนจากการทำงานที่เหนื่อยล้า กับวิวสวยๆ ใครมองหาที่พักเขาค้ออยู่ วันนี้แอดมินมาแนะนำให้ทุกคนกันค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย The House at เขาค้อ นอนชิควิวดี มีหมูกระทะให้กินกับที่พัก The House at เขาค้อที่พักมีทั้งแบบโดม กระโจม และแบบบ้าน มีอ่างอาบน้ำให้ได้ถ่ายรูปเก๋ๆ บรรยากาศดีมากๆ รีบมาเลยนะคะ วิลล่าป่าสนเขาค้อ รีสอร์ทบรรยากาศส่วนตัว ตั้งอยู่ในป่าสน บนพื้นที่ 70 ไร่ รายล้อมไปด้วยต้นกาแฟออร์แกนิก พันธุ์อาราบิก้า บนระดับความสูง 900 เมตร จากระดับน้ำทะเล จึงทำให้มีอากาศเย็นสบายตลอดปี สัมผัสโอโซนบริสุทธิ์โดยธรรมชาติที่หลากหลาย ภูแสนดาวรีสอร์ท ที่พักวิวสวยที่มีจุดเด่นคือห้องแยมโล หรือห้องขนมสุด cute ที่ได้รับความนิยมมาก โดยขนาดห้องที่กระทัดรัดน่ารักและแยกเป็นหลังๆ ไม่ติดกับใคร แถมยังมีระเบียงส่วนตัวเหมาะกับคู่รักที่อยากมีโมเมนต์มุ้งมิ้ง นั่งดูดาว ดูท้องฟ้า ฟินสุดๆ Prim's Cottage เขาค้อ ที่พักแสนหวาน ถ้ามาพักแล้วต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงแน่ๆ แสงก็ดี ดอกไม้ก็สวย บรรยากาศดี และเงียบสงบ ทุกอย่างลงตัว มาสร้างความทรงจำดีๆ ที่ Prim's Cottage เขาค้อกันนะคะ The Campville เขาค้อ ที่พักสไตล์เข้าแคมป์บรรยากาศดี มีหมูกระทะ พร้อมกับมีดนตรีให้ฟังตอนเย็นๆ ส่วนตอนกลางคืนก็มานั่งดูดาว บอกได้เลยว่าถ้ามากับแฟนคือโรแมนติกมาก Chic Resort เขาค้อ ที่พักสุดชิคเอาใจทุกสมาชิกสายชิล feel ส่วนตัวทุกหลัง ให้คุณได้พักผ่อนอย่างสบาย ท่ามกลางธรรมชาติโอบล้อม พร้อม rooftop ส่วนตัว ดูดาวกันแบบชัดๆ สุดโรแมนติก Moane เขาค้อ ใครอยากมีรูปสวยๆ บอกเลยว่าต้องพักที่นี่ มุมถ่ายรูปเยอะ วิวสวย ห้องพักตกแต่งได้สวยมากๆ feel minimal เกาหลีเกาใจ แถมมีหมูกระทะให้บริการด้วยนะคะ เขาค้อเบเบ ที่พักวิวทะเลหมอกต้องที่นี่เลย ห้องพักที่นี่สวยแบบตะโกนมีอ่างอาบน้ำในห้องให้ได้แช่น้ำพร้อมดูวิวสวยๆ บอกเลยว่าฟินมาก ใครสนใจพักที่นี่แนะนำให้รีบจองนะคะ De Capoc Resort เขาค้อ พูลวิลล่าเขาค้อโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ เชิญสัมผัสรีสอร์ทดีไซน์โมเดิร์นกลมกลืนไปกับธรรมชาติเขาค้อใช้เอกลักษณ์ท้องถิ่นในการออกแบบ ทั้งผนังสีดิน ใบค้อ ต้นไม้ถิ่น ใครมีแผนมาเที่ยวเขาค้อที่นี่เป็นอีกตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ